จอดพักรถแล้วก็รอป๋าอู๊ดก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ปั๊มปตทจะเป็นปั๊มแก๊สนะ เป็นปั๊มแรกของที่เลี้ยวขวาออกมาทางวังน้อย เอ่อสระบุรีเนี่ยนะครับ ดีนัดกัน จะไปเที่ยว เขาพระยาเดินธงนะครับ ที่จังหวัด ลพบุรี เดี๋ยวช่วงระหว่างรอเราก็จะเข้าไป จิบกาแฟสักหน่อยนึงก่อนนะ อ่ะ อ่าครับนี่แหลกที่เราทำมาใหม่นะ ติดตั้งมาใหม่ ก็ เรา จะมัดของได้เอ่อกระชับ ยิ่งขึ้นนะ มันจะง่ายแล้วก็แน่นหนาแข็งแรงดีนะ ก็ โอเคเลย เดี๋ยวไปกินกาแฟแป๊บหนึ่ง ป๋าจะพักกินน้ำไหม
ไม่เป็นไรไปได้เพราะผมไม่มีอะไรผม ไม่งั้นผมก็ยังเออระเหยอยู่นั่นแหละ
<laughs>
โตถ้าบอกออกมาก่อนผมไม่เลย
เดี๋ยวพักพักสักพักสักหน่อยนึงก่อนก็แล้วกัน
จากจากจากน้ำมันวิ่งอันเนี้ยนะ เขาวิ่งด้วยความเร็วเจ็ดสิบนะ
อืม
ก็น่าจะประมาณประมาณชั่วโมงครึ่งกว่าๆ
อืม
ผมกะว่าผมวิ่ง ห้าหกสิบกะแม่งมาเรื่อยๆแล้วห้าหกสิบ กะว่าสองชั่วโมง
อืม
แล้วล่ะ
พอดีปั๊มเมื่อกี้มันไม่มี ไอ้น้ำมันเบนซินไงเป็น
อ๋อ
แอล พี จี ก็เลยขยับมาปั๊มอีกปั๊มเนี้ย ก็ป๋าเดินเล่นก่อนก็ได้แล้ว
ไม่เดินเข้าไปดิ
เหรอ
ค่อยๆไป
ไปเลยนะ ป๋าหิวเค้กเหรอ
ไม่ได้เค้กจะกินข้าวหมูแดง
เอาข้าวหมูแดงเหรอกินบ่อยเหรอ
ที่นี่อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยแล้วไม่แล้วไม่แพงด้วย
อร่อย อ๋อ อร่อยแล้วไม่แพง
ไอ้ต้มเนื้อตรงนี้ก็กินได้แต่ผมเฉยๆกับมัน
อืม เนี่ยนะ
อะไรนะมันกลับบ้านไม่เคยแวะทางนี้
ไม่ไม่ค่อยได้แวะข้าวแกงข้าวแกงบ้านสวนนะ
ฮะ เนี่ยที่เนี่ยให้ไม่ขี้เหร่นะใช้ได้แล้วก็ไม่แพงด้วยก็กิน
อ๋อ อ๋อ
แต่ผมชอบกินข้าวหมูแดงเขา
อ๋อ
ก็โอเคมันไม่นั่นดี
ดูดิ โหนี่นี่ เป็น signature เลยนะเนี่ย <laughs> ที่แขวนรองเท้า <laughs> นี่กระเป๋าจีนแดงนี่มาจากเวียดนามเหรอครับ
ไว้ไว้ในนี้เลย
มาจากสงครามเวียดนามเหรอครับป๋า ฮะ
อ่ะคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์
อันนี้ คอมมิวนิสต์อันนี้มรดกตกทอดมาเลยเนี่ยปลดประจำการก็แบกกลับมาบ้านด้วยเหรออ๋อคึกคักอยู่นะ เอ่อจุด พักทานข้าว ข้าวแกงเอ่อ บ้านสวนนะ โอ้ผู้คนมาจอดรับประทานอาหารแล้วก็ซื้อของฝากตรงนี้เยอะมากนะ แล้วก็มีของขายเยอะเลย ป๋าไปไหนแล้วไม่รู้ เอาไปหาซื้อข้าวกินนะ
เอาอะไรบ้างนะบานเอาไหม
เอาไม่เป็นไรครับป๋า
เอาไหมเอาใช้ได้
ไม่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 ผมกินแล้วผมกินข้าวแล้ว
ข้าวน้อยก็ได้ไม่จะได้นี่
โอ้น่ากินเลยนะโอ้เนื้อฟูๆเลย
เฮ้ยที่นี่ใช้ได้ สามสิบห้า
โอ้โห
กินอิ่มเลยเดี๋ยวผมกินเสร็จจะไปแบกข้าวสารต่อเนี่ย
เอาเลย
<laughs> เอาน้ำอะไร
โอโอเคโอเคเลยโอ้น่ากินน่ากินน่ากิน
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ไม่กินอะไรท่านหน่อย
โอเครอป๋ากินข้าวก่อนนะรอ อืม เราวิ่งเข้ามาชมวิว ด้าน ด้านข้างหรือด้านหลังเขื่อนนี่แหละ นะเขื่อนป่าสัก ชลสิทธิ์ตรง แถวบ้านท่าลิศนะ ยังไม่รู้ว่าจะมีจุด วิวชมวิวสวยๆตรงไหนนะ เออเหมือนทุ่งเลี้ยงควายจริงๆแหละตรงนี้
น้องลงแล้วอ่ะ
นั่นไงป๋าทุ่งเลี้ยงควายป๋า
ใช่ก็นี่แหละเนี่ยเนี่ยต้นไม้ตรงนี้แหละ
ตรงที่เป็นทางรถไฟมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ใช่ตรงนี้อีกที่หนึ่งตรงนี้ไม่ใช่ริมทางรถไฟ
อยู่ฝั่งนู้นใช่ปะ
อืม
นี่เรากำลังไปจะไปดู รถไฟลอยฟ้านะเอ้ยลอยน้ำลอยน้ำนะ ไป รถไฟลอยน้ำ ที่บ้านโคกสลุงนะ นะเขาจะมีป้ายอยู่นะรถไฟลอยน้ำ ขึ้นไปเลย นี่ ที่จอดรถอย่างดีเลยนะโอ้ นักท่องเที่ยวก็มาชมเยอะเหมือนกันนะมาเดินเล่น
จะต้องเดินขึ้นมาหรือเปล่าล่ะ
นี่เราก็แวะมาที่ อะไรนะรถไฟลอยน้ำบ้านโคกสลุงนะ โอ้ เดี๋ยวแวะมาดูระดับน้ำนิดนึง นี่นะ นู่นสะพานนู่น ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่รถไฟจะมามันก็จะมีบางช่วงที่สามารถ วิ่งลงไปด้านล่างนู้นได้นะใกล้ๆตรงสะพานได้ฝั่งนู้นนะนู่นจะสามารถลงได้นะตรงนู้นนะตรงนู้นนะ
ต้องมาหน้าน้ำน้ำหน่อย
นี่ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
กรุงเทพหนองคายก็ผ่าน
เออ
ที่ว่ายาวสุดนะ นี่มีกรุงเทพหนองคายทั้งสองรอบ
ตามอัด
แกงคอยบัวใหญ่นี่ก็โคราชแล้วนะบัวใหญ่นี่ก็โคราชแล้วนะ
นะเขาบอกว่าอันตรายนะขณะขบวนรถไฟผ่านโปรดยืนห่างจากขอบราง และดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นวิ่งเข้าไปตรงสถานีนะครับสถานีโคกสลุง ส่วนด้านนี้ก็ จะวิ่ง ข้าม ข้ามน้ำนะตรงท้ายๆเขื่อน ป่าสักนะครับ
โอเคครับโอ้กว้างมาก
เป็นไงบ้างครับ
กว้างมากสวยสวยสวยเหลือแค่ที่ถ้ามัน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 อ๋อนั่นไงเขาไปกางเต็นท์นู่นไง
ใช่ใช่ ตรงนู้นนะ
เออถ้าตรงนั้นแจ๋ว
สามารถลงไปอ่าริมน้ำแล้วก็
แต่ว่าถ้ามันที่บอกถ้ามีต้นไม้ริมน้ำหน่อยนะแม่ง work เลยนี่ไม่มีต้นไม้
อ่า
นี่แสดงว่าน้ำถึงเขื่อนถึงนี่เลยเนี่ย
ก็ถึงอยู่นะ
เออ ก็โอเค
อยู่สวยๆเดี๋ยวหาหาว่าไม่ได้มาเองนะ เราแวะมานิดนึงนะเดี๋ยวเราก็จะ ไปจุดต่อไปแล้ว เขาพญาเดินธงสถานีต่อไป
เมื่อกี้ที่เราไปอยู่เราอยู่ตรงนู้นหมายที่ขาวๆอ่ะ
อาจจะถึงนู่นนะ
น่าจะใช่นะที่เราไปอยู่ทีแรกเลย
อืม
ผมจำได้ว่ามีไอ้ขาวๆตรงนั้นอยู่
อืม
วัดมันอยู่ไหน
ก็สิบกว่าโลอ่ะ
เฮ้ยเราอ้อมมา
สิบเจ็ดโลอ่ะ
เราอ้อมมาไกลนะ
อืม ปากทางเข้ามาเขาเขียนว่าอีกห้ากิโลนะครับ จุดชมวิวเขาพญาเดินธง วิ่งมาสักพักหนึ่งก็จะมีทางเลี้ยวด้านขวามือนะครับโปรดสังเกตป้ายจุดชมวิวขึ้นชมวิวเขาพญาเดินธงนะครับ ตรงนี้ด้านบนสำนักสงฆ์นะเป็นจุดชมวิว เอ่อ เขาพญาเดินธง เดี๋ยวด้านหลังมันโล่งมากเลยนะเดี๋ยวเลยนะ ตรงด้านหลังพระนี่นะ ขออนุญาตนะครับ โอเคโหโล่งโล่งจริง ตัวนี้จะเห็นกว้างเลย แต่ปลอดภัยอยู่นะครับ เราเกาะอยู่นะ อยู่ริมอยู่แต่ว่าเราก็เกาะเหนียวอยู่นะ นู่นด้านหน้านู่นก็จะเป็น เขื่อน ป่าสักนะครับ ตรงริมริมนู่นเล็กๆนู่น ทางรถไฟที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ โอ้โหนี่ครับจุดชมวิวพญาเดินธงยาม ห้าโมงเย็นนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นลานหินก้อนหินขนาดใหญ่นะจุดชมวิวอีก มุมหนึ่งนะ ว้าวเสียวเลย โอ้ตรงนี้เห็นกว้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาที่ กางเต็นท์แล้ว โหว่าจะขึ้นมาชิมกาแฟ พี่ดำเกิงสักหน่อย วันนี้พี่เขาไม่ได้ขึ้นมาเปิดร้านนะ เห็นแต่ป้ายใครเข้าขึ้นมาก็อุดหนุนพี่เขาได้นะครับกาแฟดำเกิง ชงแบบมอคคาพอตนะ น่าร้านก็จะอยู่ตรงนี้แหละคิดว่านะ <laughs> นี่ ไม่แน่นะพรุ่งนี้เขาอาจจะขึ้นมาก็ได้
เอารีวิวให้ผมหน่อย หลายอย่างวันนี้
อ๋อ นี่ก็เป็นร้านค้านะ ขายของกินกินเล่นเนาะ
ครับผม
กินจริงจังก็มีใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
<laughs> ของกินจริงจังก็นี่ไม่ใช่กรอกเลยนะ
แล้วก็
ไส้กรอก
แล้วก็
ฮอทดอกนะ
แหนมย่างก็มีพี่
มีเครื่องดื่ม เย็นๆก็ในนี้เลยเพียบเลยครับ นะ ร้านค้า เอ่อที่บนยอดเขาก็ โอเคนะครบครันนะ ไม่ต้องพกขึ้นมาก็ได้มาซื้อข้างบนนี้ก็ได้นะ
มีมีครับเครื่องดื่มมี
อ่า นี่นะผลไม้ก็มีนั่นแหละ พอดีน่าจะเหลือแค่นี้แหละขายดี
เย็นแล้วครับก็เลยไม่ได้ทำขึ้นตู้
เออ
ไอ้อย่างนี้ขายก็คือเดี๋ยวสองวันครับ
อ๋อครับ
เพราะส่วนใหญ่เย็นๆก็จะเป็นพวกกับแกล้มนะ
เดี๋ยวไป อ๋อ
เป็นกับข้าวกับแกล้ม
ครับ เดี๋ยวไปหาที่กางเต็นท์ก่อนยังไม่ได้นี่เลยยังไม่ได้หมายเลย <laughs> ฮะ
ครับผมครับ ถ้าฝนตกแค่นี้ นี่เลยเปนี่
อ๋อถ้าฝนตกก็เข้ามาในนี้ได้นะพี่นะ
อ่ามาได้มามาอยู่ในนี้เลย
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นไปป๋าเขาไปดูทางนู้นละ ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ อ่าเราเมื่อกี้วิวสวยมากเลยนะเขาพญาเดินธงก็อยู่นี่ลพบุรีใกล้ๆแค่นี้เอง มาเที่ยวได้หลายที่เลยนะตรงนี้นะเขื่อน อ่าป่าสักแล้วก็ สะพาน ทางรถไฟข้ามลอยลอยน้ำเนาะ แล้วอยู่ตรงนี้ก็ไม่ไกลครับประมาณสิบยี่สิบโลเอง เราวิ่งขึ้นมาชมวิวแล้วก็สามารถ พักกางเต็นท์ตามแนวนี้ได้เลยนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไปหา จุดกางเต็นท์เราดีกว่า โอ้วันนี้ต้มยำปลาเราเราวะ ปลานี่แล่แล้วนะ เพิ่งแล่เสร็จ ทุลักทุเลพอสมควรนี่ก็ผักเป็นเครื่องต้มยำนะครับ มีเห็ดออรินจิด้วยนะ ใส่ขนอไปก้อนหนึ่งเป็นหัวเชื้อนะ ขนอต้มยำ อันนี้ต้มยำปลานะจะเป็นปลานิล
เอาน้ำปลาไหม
กับมีปลาสวายด้วย
ไม่น้ำ
เดี๋ยวรอ สักให้มันเดือดก่อนแล้วค่อยเอาปลามาใส่ ใช่
เจ๊งเลย
เอาแล้วน้ำเดือดเราก็ใส่ปลาสิครับ โหปลาเยอะมาก
เดี๋ยวขอสังเกตการอยู่ห่างๆดีกว่า เอานะบัน
ก็ใส่รอบเดียวสิ
มันจะล้นนะดิ
ปลามันก็ สุกไม่เท่ากันสิ
ไม่ใช่ใส่สองรอบกินแบบชาบูไง อ้าวจริงๆเดี๋ยวผมมีน้ำจิ้มนี่นี่
<laughs>
ไอ้ พริก กินกับไอ้นี่ไอ้
โหลำพังปลานิลก็น่าจะพอแล้วล่ะแต่ทีนี้ ด้วยความที่ว่ากลัว กลัวปลาไม่อิ่มไงผมก็เลยจัดปลาสวายอะ ใส่เข้าไปอีก
ไม่ต้องเอาให้อิ่มมากขี้เกียจขี้
หืม ดูดูดู เดี๋ยว เต็มหม้อนะ ส่องไฟมากไม่ได้เดี๋ยว มันจ้ามองไม่เห็น อืมอืมอืม โอ้ my god
ทำไมทานหมด
ไม่เดือดล้นหม้อแล้ว
ล้นช่างมันล้น ไม่ล้นช่างมันเพราะว่าเดี๋ยวกินกินเป็นปลานึ่งเลย
<laughs> ต้มยำ กินสองคนนี่ล้นหม้อแล้ว
ผมว่าข้าวเททิ้งเถอะแม่งแล้วกินไอ้นี่ก็แม่งไม่ไหวแล้ว
อือหือ อยากให้อยากให้มีกลิ่นจริงๆเลยมันจะออก ในกล้องได้หรือเปล่าเนี่ยกลิ่นต้มยำมาเต็มที่เลย
ใช่เปล่า
อืม อืม
ไม่ถ้าถ้าไม่ให้เดือดมากก็เบาแก๊สให้มันแบบรุมๆไปมันจะสบาย
โอเค
แล้วแม่งต้มผมไม่ต้องกิน
ว่าไงป๋าลองชิมน้ำดูก่อนชิมน้ำดูก่อนครับ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้
แต่อาจจะขาดขาดเกินเกินนิดนิดหน่อยหน่อยนะ เออเรา
โอเคแล้ว
เตรียมพอกินได้อยู่เนาะ
กินได้โอ้โห
อ่านะ โอ้
ถ้ากินไม่ได้ผมต้องไปกินหมาแล้วล่ะเนี่ยเดี๋ยวจับ <laughs> ผมไม่มีอะไร
แสงมันมันจ้าไป
โอ้ยซุย
อืมเป็นไงล่ะ
ซุย ซุย
<laughs> มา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 ทางนี้นี่นี่
โอ้โหมันซุยไปหมดเลยนะเนี่ย
อืม
เอายัง
ดีนะดีนะ
เอายังเอายัง
เอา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 เดี๋ยวให้พระเอกชิมก่อนนะ
เอาน้ำอีกทีอ่ะ กันพลาด
เอาอีกแล้ว มาแบบซืดอีกแล้ว
ไม่ฉุนฉุนฉุน
ฮะ
เลยชนะก็ถือว่าเครื่องถึงฉุน
อืม
เอามากินเลยมาแล้วมาเอา
ต้มยำครับต้มยำปลาครับ
เดี๋ยวขอดูเนื้อเดี๋ยวอ่าขอตรงนี้ก่อนก็ได้ หนึ่งชิ้น
อืมพุงปลาเนื้อพุงเลยนะ
แหม
ที่เด็ดเลยนะ
พอดีมันฟุกมันลอยมันลอยขึ้นมาพอดีไม่ได้ตั้งใจตักนะแต่มันลอยขึ้นมา
<laughs>
ถือว่าเนื้อคู่
อือหือ
ใช้ได้
แจ่มเลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้
เออ เนื้อ
ก็เดี๋ยวให้ได้อย่างงี้สักสามงานเนี่ยส่งเข้าประกวดเลย
<laughs>
ต้องผ่านอีกสามงาน เอ้า มาอยู่นี่เหรอ
อืม อะไรมองหาลูกน้องอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวกูให้มึงกินนี่ทั้งถุงเลยแม่ง ข้าวไม่มีเหลือใช่ไหม
อืม
ว่ามีให้มันมา
อืม ไปเลย เห็ดก็สุกพอดีหอมนะ
ยังไม่กินครับ
อืม
ผมว่าไม่พอแล้วมั้งเนี่ยดูความอร่อยมันทำให้ผม
อะไรไม่พอ
ไม่พอเนี่ยผมกินคนเดียวนั้นเนี่ย
คือหม้อนี้กินหมดเลยเหรอ
กินหมดนะบันอย่าแย่งผมนะ
อือหือ อะไรอะ
แต่ว่าผมเห็นกับตัวผมก็ต้องยอมเพราะมันอร่อยแบบอื
เนอะ
ม
โอ้โห อะไรได้จะส่งเข้าประกวดแล้วเหรอครับเนี่ย
อืมอืม
นี่พ่อครัวจำเป็นนะเนี่ย
นี่ถ้าฟันดีนี่กินกระดูกไม่ให้หมาแดกนะนี่แม่งฟันเรื่องไม่ดี
อืมดู ดูลูกน้องลูกน้องรออยู่
อืม
อืม
อืมอันนี้ดี
อืม ถ้าขาดละขาดอะไร
ดีกว่าต้มโค้ง
เอาดีกว่า โหนี่ยังดีกว่าต้มโค้งโหดีกว่าต้มโค้งเยอะเลยเหรอป๋าต้มโค้งที่ไทยประจันนะใครใครยังไม่เคยดูไปดูเลยนะต้มโค้งแต่ว่ามันนั่นก็พอได้อยู่แต่ว่า
โอ้โหดีกว่าเยอะเลยคนละเรื่องเลย ฮะ อืม
แต่นี่นี่เด็ดกว่าเนาะ
ไม่ใช่ ต้มโค้งอันนู้นน่ะน้ำมันเป็นใช้ปลาสลิด กับปลาช่อนมันต้องใช้ปลากรอบ
เออ เออแต่เป็นไปได้มันไม่ถูกสูตรนะ
ไม่ปลาสลิดมันขาว
อืม มามามาตัดอีกเอามาตัดโชว์หน่อยเนี่ย
ถ้าวันนู้นไม่ได้ ไม่ ถ้าวันนู้นไม่ได้ต้มยำตีนไก่ช่วยนะตายเลยแม่งจับหมาแดกนะ
เปล่าชิ้นชิ้นไหนชิ้นนี้นี่เมื่อกี้ไง
อืมเผ็ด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 แม่ง
ชิ้นปลาเด็ดๆเนี่ย
เดี๋ยวเอาหัวมันดิ
ไม่นี่นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้กินข้าวเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ เข้านอนได้ละ พักผ่อน กี้ข้างนอกก็ลม ลมแรงอยู่นะ ดูดูเต็นท์ของเรา ก็ประมาณนี้นะ ราตรีสวัสดิ์ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไม่รู้จะตื่นทันเข้าไปชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นหรือเปล่า ต้องดูลุ้นอีกว่าฝนจะตกหรือเปล่าด้วยนะเนี่ย
อืมต้องใช้ตัวช่วย
โอเค
แล้วเอาไปสวมกับกระเป๋าอีกทียังได้เลย
โอ้ดูมิววิว เอ่อกินกาแฟของพี่ดำเกิงคนนะแน่นอนมาก
แล้วให้มันห้อยที่ตูด โอ้ยมันมีตัว
โอ้ยสวยเลยตรงเนี้ยโอ้โห
หลายราคา
ตัวเนี้ยเด็ดสุดครับพี่
ฮะ
เออ ก็เลยเออ ขี่เลาะเลาะไปเที่ยว เที่ยวโน้นเที่ยวฝั่งลิศ อะไร ท่าลิศ
ทาริสทาริสฝั่งนู้นเคยฝั่งนู้น
ป๋าเขาไปไปดู แหล่งทำเลสักหน่อย <laughs> ทำเล เที่ยวแบบเผื่อมาปีกปีกวิเวกตรงทุ่งเลี้ยงวัว <laughs> นี่ทีมงานสายปั่นนะ
เพิ่งหัดปั่นพี่
<laughs> ปั่น <laughs> โหระดับเอ่อ เอ่อนักชงมืออาชีพนะโหมา ชวน ดื่มกาแฟ ริมหน้าผาเลยนะเนี่ย <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลย <laughs> ไม่เป็นไร บรรยากาศดีมาก ดูดิ วิวสวยขนาดไหนโอ้โห ชงกาแฟยามเช้านะ
ปกติพี่ไป นอกจาก
ดูดิมีหมอกบางๆฝั่งนู้นด้วยนะเห็นไหม
ปกติทั้งประเทศแต่ว่าช่วงนี้รักษาตัว
เขาพญาเดินธงเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะ
แล้วก็ หลังๆขี่แต่มอไซค์ไงมันก็ที่นี่มันง่ายไง
ช่วงนี้ เป็นเวลาที่
เราขี่มาจากในเมืองประมาณหกสิบโล
ดีมากๆ
ห้าสิบโลโลแป๊บเดียว
ขี่